สวัสดีครับ ผมเชฟจอมหอมครัวนะครับ กับปันกันทัวร์นะครับ วันนี้มาอยู่ที่สถานีบ่มปัญญานะครับ วันนี้เชฟจอมพามาพบกับพี่เอดครับ ฟาร์มออร์แกนิก แห่งอุตรดิตถ์ครับ
ครับสุทธิรัตน์ปาราชจากบุญดำรงกรีนฟาร์มจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ปัจจุบันเราก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็รวบรวมผลไม้ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นผลไม้ในฤดูกาลจากกลุ่มเกษตรกรวนเกษตรอินทรีย์ เรามีพื้นที่ทั้งหมดที่ ดูแล3อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอลับแลอำเภอเมืองอำเภอน้ำปาดประมาณ20ครัวเรือนพื้นที่ผลิต390กว่าไร่ผลไม้หลักๆที่เราปลูกก็มีมะยงชิด สับปะรดห้วยมุ่นทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลหมอนทองแล้วก็ลองกองลังสาดนะครับของเราเป็นกลุ่มที่ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ PGS นะครับความสำคัญของวนเกษตรก็คือว่าเรามีการจัดการรายได้นะครับเรามีผลผลิตเนี่ยจากแปลงเกษตรกรแปลงของเราเองเนี่ยตลอดเกือบทั้งปีเลยตรงนี้ก็จะทำให้เกษตรกรเรามีรายได้แล้วก็เป็นเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจทำให้คนเนี่ยไม่ย้ายถิ่นฐานสังคมครอบครัวชุมชนอยู่อย่างมีความสุขครับระบบวนเกษตรก็คือการปลูกพืชแบบผสมผสานมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กคืออยู่ในพื้นที่เดียวกันนะ จะพามาชมสวนวนเกษตรอินทรีย์ของเรานะครับก็อย่างที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยพืชชั้นบนสุดคือไม้ป่าในท้องถิ่นอย่างข้างหลังเนี่ยก็คือลูกหว้าเราก็เอาไม้ไปใช้สอยพืชชั้นกลางก็คือกาแฟครับและข้างล่างสุดเป็นสับปะรดปลูกเพื่อให้เกิดการผสมผสานแล้วก็คือสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องจากหลายๆพืชที่อยู่ในใต้ร่มเงากัน อันนี้เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นปุ๋ยเศษใบเศษหญ้าที่อยู่ในฟาร์มของเราเราก็กวาดรวมกันไว้แล้วมากองแล้ววิธีการปรับปรุงดินของเราอะ เราก็จะใช้ใบไม้ดินใบไม้ดินทำเป็นชั้นเหมือนขนมชั้นแล้วก็ปลูกผักไว้ข้างบนแค่นี้เราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยจากภายนอกใช้ปุ๋ยของเราเองแล้วก็ผักก็โตสวยงามเดี๋ยวไปดูผักที่ปลูกแบบทำดินขนมชั้น ครับอันนี้เป็นแปลงผักที่เราใช้ ดินผสมที่เราเรียกเป็นขนมชั้นคือก็จะมีพืชผักหลายชนิด อันนี้ผักชีครับ ต้นหอมผักกาดแถวนี้เขาจะเรียกว่าผักขี้หูด
แล้วไอ้ต้นไม้ใบหญ้าทั้งหมดนี่พี่เอาน้ำมาจากไหนในการรดเนี่ยพี่
น้ำในสวนของเราเราออกแบบไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เราทำสวนก็คือเราก็ขุดสระเพื่อเก็บน้ำฝนเวลาตกมันก็จะไหลลงสระโดยที่เราทำ slope ทำเอียงไว้ ตั้งแต่ขอบที่ของเราค่อยๆเอียงแล้วมาไหลรวมกันตรงกลางสระของเรา ครับผลผลิตในสวนนี้จะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดครับมีการขายในลักษณะของผลสดและบางส่วนเราเอาไปแปรรูปครับเป็นในลักษณะของ farm made ทำตามฤดูกาล การได้เข้าร่วมธุรกิจปันกันทำให้เราได้ใช้ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการฟาร์มนะครับ การจัดการเรื่องของการเงิน การรวบรวมสมาชิกต่างๆ แล้วก็การปันประโยชน์ อย่างเป็นธรรม ให้เรารู้เรื่องของต้นทุน จุดคุ้มทุน รวมถึงระบบบัญชีต่างๆนะครับ ทำให้ก่อเกิดเรื่องของสภาพคล่องของทางการเงินที่เราทำหมุนเวียนได้พอดีกับขนาดศักยภาพ ขนาดกำลังของเรานะครับ
อยากฝากหลักคิดคนของตลาดโมเดลนะครับของธุรกิจปันกัน อย่าเพิ่งรีบทำของถ้ายังไม่เข้าใจตลาด และมองดูว่าตนทำได้หรือไม่นะครับ ลากไม่รอดต่อยอดไม่ได้นะครับ ธุรกิจต้องมีการแบ่งปันและการเกื้อกูลกันครับ